จ้าทุกคนวันนี้เราจะมานวดแป้งซาลาเปากันนะ ก่อนอื่นเรามา ปรุงเครื่องให้เข้ากันก่อนนะคะ อย่าดราม่ากันนะคะ มือไม้เราล้างสะอาดเรียบร้อยค่ะ แล้วอีกหน่อยแต่นมซาลาเปาไม่หมดต่อยอ่ะ นมซาลาเปา นมแป้งซาลาเปา น้ำบัว มีทั้งเครื่องปรุงนี่ เปียจาด่างออก มาค่ะหลังจากที่ เราปรุงน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็มาใส่แป้งนะ อะไรนะ
ให้หนูเอาในถุงใช่ไหม
อืม นี่ตรงนั้นแหละ นี่เรามานวดแป้งกัน ไม่ว่าบัตรเส โอเค เสร็จแล้วนะแป้งซาลาเปาของเรา นี่ เรียบร้อยแล้วค่ะแป้งซาลาเปาของเราเสร็จเรียบร้อย